สวัสดีครับ วันนี้ ผมคนดีคนเดิม วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนสร้างประตูสวรรค์ นะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็คือ ขอหาก่อนมันหายาก อันนี้นะครับนี่ ต่อไปนะครับ อันต่อไป ก็จะเป็นน้ำนะครับน้ำเราจะไปประตูสวรรค์ต้องมีน้ำนะครับ มีน้ำน้ำ น้ำน้ำ น้ำน้ำน้ำอยู่ไหน นี่นะ ต่อไป นะครับ ไฟแช็กครับ และต่อไปนะครับ TNT ครับ อุปกรณ์พร้อมแล้วเราก็ไปกันเลย หาพื้นที่ที่มันว่างๆเลย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยนะ นี่นะครับ ให้เรานะสร้างประตูสวรรค์ เหมือน ประตูนรก วางมาสีบอก ตรงนี้ สาม แล้วก็ต่อขึ้นไป อย่างนี้นะครับ แล้วต่อไป แล้วก็ทำอีกครั้ง สร้างประตูสวรรค์อีกครั้งอ่ะ อย่างนี้ แล้วก็ อันนี้นะครับ อันนี้ทำได้แค่ ใน Minecraft อันนี้นะ Minecraft Bedrock พวกโคไม่สามารถทำได้นะ ตอนนี้นะครับเราก็ ต้องมาอุดตรงนี้ก่อน อุดอย่างนี้เลยนะ แล้วต่อไปเราก็จะวางน้ำไว้ข้างบนครับ นี่นะครับ อย่าลืมไปผมไม่ได้อุดตรงนี้ว่ะ โอเคนะครับ อย่างนี้ นี่เรานะครับ ให้วาง TNT ไปเลยนะให้มันเต็มไปเลยนะ วาง TNT นะให้มันเต็มไปเลยนะ จึ๊บ จึ๊บ เว้นให้ตัวเราเข้าไปได้ด้วย จึ๊บ โอเค ให้เต็มเลยนะครับ ผมย้ำนะว่าให้เต็มเลยนะครับ ผมจะได้ไปสวรรค์เต็มทีนะ วางให้เต็มเลยนะ โอเคครับ แค่นี้นะครับ ให้เราเหลือแต่ไฟแช็ก ให้เรามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรับเป็นโหมด Survival นะครับ ซึ่งผมจะไม่ปรับให้ดูนะ แล้วก็จุด TNT ไปเลยครับ นี่ครับ ถ้าทุกคนเปลี่ยนเป็น Survival ผู้คนจะไปสวรรค์ทันทีเลยนะครับ นี่ครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทุกคนจะวาร์ปไปสวรรค์ข้างบนเลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย